ปลาตองกลายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มายกยอค่ะ นี่ค่ะ ก็เอาลงไปหลายครั้งแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ พายุเข้าตรงห้วยจุมจังของเรานะคะ น้ำเยอะมากๆเลยค่ะ ก็เลยไหลมาฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ปลาก็ไหลขึ้นมาด้วยค่ะ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยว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 
ได้เสย
แม่กำลังถ่ายอยู่ทำยังไงล่ะลูก
ได้เสย
อ่ะได้เอามาอ่ะ
ถ่ายปุ๊บได้เลย
เฮ้ยอย่าไป
ได้ปลากรายนะคะ พี่ขยับไปอีก อันนี้มันใหญ่ ตอนนี้นะคะเราได้ปลากรายค่ะ
ตัวใหญ่ไหมลูก
ตัวใหญ่ค่ะ
อุ้ยไหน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 เอามาดูสิคะ
นี่
ฮะ
เราได้ปลาตองนะคะก็
เอาไม้ออกก่อน
เดี๋ยวเอาไม้ออก
ฮะ
อุ้ย
กลัวปลาหล่น
นี่ค่ะได้แล้ว พี่นะเอาอันนี้ออก นี่ค่ะ ไม่ใช่ปลากายสิอะไรนะคือปลากาย
ปลากรายน้องปลาย ว้า
เฮ้ย
วตายหรือเปล่า
ไม่ตายนะคะเป็นที่ใส่ปลาค่ะ เพราะจะเป็นกระชังยาวค่ะ ลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อจะทำให้ปลานะคะ
แขวนไว้ตรงนี้ ไม่ตายอ่ะน้องปลายเอาขึ้นไปตรงโน้นค่ะ
นี่ค่ะ ปลาไม่ตายเอาลงนะคะ ก็ ต้องยกอันนี้ขึ้น ต่อไปก็รอนะคะ แถบนี้นะคะเป็นยอทั้งนั้นเลยนะคะ ก็มีบางคนได้ปลานวลจันทร์ด้วยค่ะ
ปลาใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ได้ไหมคะ ลงค่ะ เหยียบเชือกไม่มีอะไร ตอนนี้นะคะเราก็เอาลงอีกรอบนะคะ แล้วเราก็จะมาลุ้นกันค่ะว่าเราจะได้ปลาหรือไม่ ไม่กด ได้แต่ไม้
เอ้ายาย หนูนึกว่าผู้ใด
เดี๋ยวเบิ่งได้ว่าผู้ใดถ่ายรูปอยู่หั่น ได้พกพี่น้อง
อุ้ยไปยังคะ
ปลาช่อยปลาอีหยังอย่างนี้นะ
อ๋อ
ยายสุดเราก็ได้หลาย
อุ้ยได้หลายอยู่นี่
เออมันถือดีไหมของยายสุด
ไอ้ยังกะ
บอกอีกินเมาปลาเนี่ยดื้อ
ค่ะเดี๋ยวสิบอกดอก เมื่อวานนี่หนูเห็นเขาเจ้าได้หลายหลาย
ได้ตัว
แต่ว่าหนูบ่ได้นั่นไซได้ย้ายนะ
นั่นเลยในน้ำเต้าน้ำมันก็บ่ท่วมตัวนี้มันก็เดี๋ยวเห็นโน่นนี่อยู่
อ๋อ
ปีกายนี่มันเอาบ่มีปลาสอยมีแต่ปลาสอย
ปีกานี่นะบ่
เออปีกายนี่
ปีนี้มีปลาสอยน้ำ
ปีนี้มีแต่ปลาสอยเลยนั่นอันขาสะดุ้งหักแบกไปหอดเฮือนยายวาด
ใส่
ก็เลยอัน ตาย
จิ้มเปิดเบิ่งกันนะ
กี้มันก็บ่ตายแล้วดิ้นท่วมท่วมอยู่
โอ้อ๋อมีแต่ปลาอ๋อมีแต่ปลาอันนี้ปลาสอยบ่ยาย
ปลาซอยเออ
ปลาสอยใหญ่
ไอ้บ่แม่นฮะ
ปลาสอยใหญ่
เอิ้นปลาสอยใหญ่ติ
จ้าปลาสอยห่วยปลาสอยใหญ่ลาบแซ่บเด้อนี่
ซอยด้วย
อ๋อ
ปลาสอยคุ้ยเขาเอิ้น
นี่
นี่บ่
ปลานั่น
ปลาเข็งใหญ่
ปลาเสื่อม
คือปลานิล
เสื่อมคล้ายๆกันก็ปลากด
ปลาอ๋อ
แต่ปลากดมันสิหัวแหลมมันสิเป็นหัวแหลมๆอยู่
หนูนึกว่ามันปลาสอยสิเป็นปลาน้อยๆอะแม่
ปลาสอยมันสิมีหลายรุ่นอยู่รุ่นนี้จะเป็นปลาขาวหน่อยมันจะเป็นปลาสอยใหญ่เนี่ย
ปลาซอยด้วย
มันจะปลาสอย เจอสะดุ้งเจอสะดุ้ง ได้เยอะบ่ ว่าท่านปันได เออได้บ่ย้ำขึ้นน่ะ
ได้อยู่วาง10 โล 20 โลนี่ล่ะ
อุ้ยหลายแท้
ย่างไปหันมึงรู้แม่น
บ่ ค่ะ บ่อ้ายคือได้ขี้เลือดดีแท้ ได้บ่ ค่ะ ได้บ่ยาย <laughs> อ้าว ไปทางใดละบาทนี่ ฮะ เป็นปลาเลยค่ะเป็นปลาเลยมีหน่อไม้ด้วย โอ้มีแต่สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งนะเขาจะได้หลายบ่อ่ะ ตกน้ำก็สิเครื่องเห็นแล้วนะ เพียงแอวเห็นละ
บอลก็ได้อัน ใต้กันลงไปพุ่นก็ได้ปลาใหญ่
ปลาอย่างคะ
ว่ามันปลานวลจันทร์บ่
โอ้ตัวใหญ่บ่
ใหญ่
ของอาได้เท่าใดแล้วนี่ใส่เบิ่งกันนะ
นี่
โอ้ มีปลาอย่างไรอ่ะ
ปลาสวยปลาเก๋
โลนี่โอ้ยหลายค่ะ
ที่สองเลยนะเนี่ย
โอ
นี่ปลาเก๋
้ มีปลา คือว่าปลาเก๋
ตะกี้มันเป็นปลาเป๋บ้านเนาะเอิ้นโบราณมากูมื้อนี้เอิ้นปลาเก๋มันจะว่ามันมีเก๋อยู่ท้องกับมีอยู่สันหลังมันเนี่ย
อืม อ๋อปลาเก๋
เอิ้นปลาเก๋
โอ้ได้เยอะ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 
ให้นะ
อีสานบ้านเฮาสุดยอดมากเลข300ผู้ใดก็เฮ็ดให้นะ
เออ หมองมน
อ๋อ
มันสิวันดอกเบิดได้นะมูเนี่ย
มานี่ น้ำนะบ่
มองขี้ดินเนี่ย
อ๋อ
พุ่นยับไปพุ่นวางสะดุ้งพุ่น มันสิเป็นห้อมๆเนี่ยวางเนี่ย
อืม
มันนี่มันน้ำแกงมาปีไก่เนี่ยเนาะ
ปีไก่ปีโพดุล
ปีแล้วนี่ปีแล้วน้ำมันมีน้ำแกงปีไก่นี่
ค่ะ
มันสิวันดอกไปเบิด วันออก
น้ำดินนะบ่
น้ำ
อ๋อ
ห้วยก็เลยกว้างไปหาบ่
ฮะ เอาปลาบอนมาสั่น เบิ่ง อุ้ย
เต้นเก่งคือหยังนี่
บ่เอามา ฮะ คนหมานมายืนนำบ่
ได้ว่อนได้ติดอยู่ เถียงเพิ่นหน้าไต
โอ้ได้หลาย
10 โลบ่มัน10เท่าใด
บ่
ว่ายายว่าได้หลายแต่ผัวเพิ่นเอามาขายได้ตั้งแต่ว่าอัน 2,000เพิ่นบอกมื้อนั้นน่ะ
งูมือเดียวนะบ่
ไอ้บุ้ง ลงไปพุ่นกับของลำเอียงของยายเปียนของเถาต้อง
อ๋อ
อยู่ข้างยายลำเอียงน่ะถือคู่บาท
ถือคู่บาท
ของอาบ่ถือคู่บาทเด้
แต่ต้องเบิ่งจังไดเวลามันสิถืออะ
บ่แล้วกะว่าข้าวหนึ่ง
ข้าวนึงก็เอาขึ้นจังซี่บ่
ข้าวหนึ่งก็ยังเจ้าน่ะ
มันเป็นจังไดประหลาด
ปลาไหลคือปลาโลดนี่ล่ะมันเอาลาย ลายแล้วก็ยาวกว่า
หมดเลยนะคะโน่นนะคะระวังค่ะเดี๋ยวตกน้ำ โอ้ ปลาสอย เอามาเด็กบ้านท่านไหนกลับบ้านบ่
ค่ะ
ท่านไหนกลับบ้านบ่
หนูมาเปลี่ยนแม่ค่ะ
อ๋ออันนี้ห้วยจุมจังค่ะอยู่ที่ บ้านเหล่าไฮงามอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
บายไหม
อ๋อหนูก็เห็นเขาเห็ดหลายอยู่หมองหันนะ
เออมันมาแต่ว่าตึกอยู่เต็นบ่ถือ
บ่
ยังมือแรงที่มันได้เนี่ยห่างๆดอก
อ๋อผู้ใดแน่ล่ะอยู่ทั้งผุน
หลาย มีไปเบิดเลยสามสายห่วยเขาน่ะ
<laughs> ปลาบ่มีหมองหลีกบ่
แม่นยังเลาะยังเลาะเบิ่ง พูดละ มันไปเรื่อยๆมีเบิดทุกคนน่ะ
มีบัดเห็นทุกหน้าบ่
แม่นพูดฟังคุณก็เยอะแยะ เพราะวันนี้จากโควิดไปแล้วเพิ่นว่าน่ะ
นี่ <laughs> เมื่อวานนี่หนูกับมาได้ยังมือแรงน่ะ หนู ฮะ ถือบ่ เอ้า <laughs> เอาคือมาเห็นหลายอันแท้
มันสองคน นี่สามกับพวกสามเลยเดี๋ยว
<laughs>
เบิ่งอยู่บ่ปลาน่ะ
มาหนูให้เบิ่งมา
เศร้าแล้วนี่
<laughs> สิบ่ได้ซื้อเอาซะบ่ คักแท้
มันบ่มีป่า
เอาเมื่อวานนี่ได้ปลาใหญ่บ่10 กิโล
ตัวเดียวเด้
ตัวเดียวบ่ปลาหยัง
ปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์ ค่ะ
นี่มันนั่น
แข็งแรงบ่ไหน
แข็งอยู่เด้
แข็งแรง
ถ้ามันผ้าพันก็ถือว่าคุณนกสวย ถ้าเห็นว่าได้ปลาน่ะ
บ่ทันได้เมื่อมั้ง
แต่เศร้าผล
เมื่อสำรวจโควิดน่ะบ่ สรุปว่าติดโควิดอีหลี
แม่น
บ้านเฮาสิบ่อื้อบ่ซะ
อื่นแล้วจักไผแน่แล้ว อยู่น้ำห้วยน้ำห้องกับนี่จะไป
ห้วยอยู่น้ำห้วยน้ำหองมาไปหาเขาแล้วบ่
มาเบิดแล้ว ตุ้มมูนี่
เอา ห้วย
ตุ้มหนึ่งก็ไปเสียหญ้าก็ไปกินเขาอยู่หันพร้อมว่าซั่น
ไปกินข้าวอยู่ไส
อยู่เฮือนหันแล้วเฮือนยายนางหันแล้ว
โควิด เอา หนูสิได้เปิดเรียนบ่บาทนี่
ว่าได้เปิดแล้ว ปิดเบิดทุกอย่างเลยเดี๋ยวนี้นะ
น้าไข่สองค่ะ พูดแล้ว เอากัน ได้หลายหลาย เอ้าบ่ได้เมื่อเฮ็ดงานบอกว่าสั่นเพิ่นว่า บัวสั่นเพิ่นได้ปลาหลายกว่าเจ้าอีก <laughs> อาปานบ่ขึ้นมาทางนี้บ่
ขึ้นไปเบิด ขึ้นไปให้น้ากูแล้ว
บ่
ปลาก็ลงมาห่วยคือกันจ้ะห้อมนั่นมันก็มานี่เบิดเนาะ
อ๋อ
ห้อมบ้านห้อมมัน
ค่ะ นี่นะคะ คลองนี่ค่ะ ขึ้นไปนานะคะ ขึ้นไปสวนค่ะ ได้ปลาตอง ปลาตองกายค่ะปลากาย
โยกนี่ก็หลายๆมือแล้วก็ยังบ่ได้
บ่
ปลาตองน้อยตัวนึง
ใหญ่บ่ซำใด
ทอสามนิ้ว
โอ้ก็ได้หลายตัวสั่น ได้หลายแท้ มีปลาอย่างนะคะ
ปลาสอยปลาเก๋
ปลาเก๋ ปลาสลิด
สลิดก็มี
มองนี่ไหม
แม่น
พูดแล้ว
ไปพุ่นละไปวังทับควาย ไปวังทับควายกับไปวังพุ่นละวังอัน หยังก็เท่าน้ำพวกแม่ตี้พุ่น
อ๋อ
ลงไปใส่พุ่นละพุ่นนั้นทาง น้าพ่อใหญ่ใหม่ลงไปใส่
พ่อใหญ่ออก
รัด
อ๋อ
เอาไปเลี้ยงเสร็จมันยังมาอยู่อ่ะ ว่าสั่น
โอ้ยธรรมดาเขาก็
หนาเนาะมันจะอยู่จังได๋
เขาก็วางหินแล้วเขาก็เทปูนลาดอยู่ธรรมดาน่ะ
แต่เทปูนลาดก็บ่อยู่
แต่หันก็ยังบ่อยู่
เพราะว่าข้างล่างมันบ่เด่นนะ
มันพังมาลงเบิดเลยบ่คะ
ต้องเฮ็ดข้างล่างฐานเด่นนะมาเลี้ยง เอาแม่โคนให้เป็นอย่างเอาปูนหินมาเลี้ยงมัน
ฮะ
ของเฮานี่บ่ได้แพงเลยเนี่ย
71 ล้าน
71 ล้าน
71 ล้านแค่นั้น <laughs> เอาขึ้นหน่อยเถอะ71 ล้าน
มันเป็นงบของกรมชล
เอาเฮ้ได้ครับปลาตอง
ปลาตองก็ได้
ปลาตองก็ได้ ว่าปลาตองตัวใหญ่เลยใครน้ำปลาตองเห็นบ่ปลาตองแบบไหนมาซั่นน่ะ เบิ่งนะพี่น้องปลาตองอ่ะ
เอา โอ้เก่งแท้
ว่าเก่งเลยได้สิ่งนำ มา ป๊บ
โอ้สุดยอด แต่ว่าคลองแถวนี้มองนี้มันคือบ่กว้างเนาะ
บ่ให้กว้างน้ำปลาจังได๋เขาหือแล้วว่าปีหน้าเขาหือแล้วบ่โละว่าปีหน้าเนี่ย ยังจักปี โอ้ให้มีงบเลยคันเขาโลกก็แก้ยังป้างอีกพี่งงเครื่องหมดแล้ว
โอ้ยเพิ่น
โอ้ คักเถอะว่า
ได้ปะ โอ้
ใครออกแล้วนั่นน่ะ
บ่ไข่ออกแล้วท้องแดงบ่ท้อง
อ๋อทองแดงสิเป็น
ท้องแบบมันบ่ตันนะกันท้อง แบบมัน บางๆกันตุ้มมันไข่เป็นไข่อึงลึงเลยมัน
อ๋อ
ไข่อึงจะกำกับบ่ได้อันนี้มันน้อยตัวนี่ ปลาปีนี้รู้สึกว่าน้อย
กำขีด
อืม เด็กหน่อย เด็กหน่อยสิเมื่อ
อันนี้ยกขึ้นเดี๋ยวมันติดดินมัน
แล้วคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวน้องนาน่าจะเก็บปลาแล้วนะคะ น้องนาน่าจะกลับแล้วค่ะ ไปเก็บกันเถอะ โอ้โห ไม่พี่ก็เอาวันนี้ลงไปทีเนี่ย ลงไปในตะกร้า ปลามันก็ลงตะกร้า ปลามันก็ลงตะกร้าปลาดุกก็มีค่ะ นี่นะคะปลาตองกลายค่ะ เซา เซา อันนี้มันคือปลา อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลาบูค่ะ
ทำไมหนูไม่เคยเห็นเลยค่ะ นี่ค่ะปลาวันนี้นะคะปลาวันนี้ของเรา3คนค่ะ ไม่นานนะคะแป๊บเดียวค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใต้ล่างคอมเมนต์ให้น้องนาน่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย love love นะคะ